ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น 12
ดิฉัน BRAND'S Summer Camp รุ่น 16
ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น 5
มาเตรียมพลังสมองให้พร้อมโค้งสุดท้ายก่อนสอบ
สรุปเนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคจำแม่น คิดเร็ว จากยอดติวเตอร์ทุกวิชาตลอดเดือนกันยายนนี้ ทุกภาคทั่วประเทศ และเพิ่มพลังสมองให้แน่นขึ้น กับโครงการ BRAND'S Summer Camp ออนไลน์ คลิกเลย
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าเนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำ และซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ ยกหนังสือขึ้นอ่าน การสั่ง
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
โอ้ยแต่น้องห้องนี้พี่ชอบอีกอันหนึ่งนะคือน้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ดีมาก
ค่ะ
ตัวนี้คือคุณธรรมที่ซื่อสัตย์กับความเพียรนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
นี่ทุนที่8ผ่านไปแล้วนะคะเหลืออีก2ทุนการศึกษาค่ะ
ต่อมาทุนที่9นะครับจะไปยังที่น้องๆที่คิดว่าพี่เต้ยรูปหล่อมีไหมคะ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น ทุนที่9นะครับ น้องคนไหนมาจากกรุงเทพบ้าง เมื่อกี้เห็นคนนี้ยกคนแรกอะค่ะน้องคน
คนไหนคะ
กรุงเทพ
นี่ มาจากโรงเรียนอะไรคะกรุงเทพ
สตรีวิทยาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
วิภาวานี ชื่อบอลค่ะ
ค่ะ
โอเคครับน้องบอล บอลหรือบอลครับ
ลูกบอลนะคะ
ลูกบอลนะครับ น้องลูกบอลนะครับ น้องอย่าหัวเราะสิ <laughs> น้องเห็นลูกบอลที่ท้องพี่ไหม ใหญ่กว่านะอ่ะน้องบอลนะคะ เวลาน้องใช้สูตรหาแรงไฟฟ้า F เท่ากับ QE นะครับถ้าประจุ Q ติดลบ ประจุ Q คือประจุลบนะครับ F ที่เกิดขึ้นจะมีทิศตาม E หรือทิศสวนกับ E
สวนทางกับ E ค่ะ
สวนทางกับ E เก่งมากครับน้อง
ถูกต้องค่ะ มาจากกรุงเทพเลยทีเดียวนะคะ ทุนที่9ผ่านไปแล้วนะคะ เหลืออีก1ทุนการศึกษาซึ่งเป็นรางวัลสุดท้ายของวันนี้ไหนใครอยากได้บ้าง ใครอยากได้บ้างคะ กระโดดโยงโยงบอกพี่เต้ยเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้จริงๆ
นอกจากจะได้ความรู้แล้ววันนี้ได้รับทุนการศึกษาด้วยนี่
ใช่โอ้จริงๆพี่อยากให้ทุนการศึกษาสุดท้ายกับหลายๆคนเลยแต่มีแค่คนเดียวที่จะได้นะครับ จะเอาให้พี่เซอร์ไพรส์ช่วยดีกว่า <laughs> นึกไม่ออกแล้วครับว่าทุนสุดท้ายน่าจะให้ใช่ครับ
ให้หนูช่วยใช่ไหมคะ ไหนใครเกิดวันนี้บ้าง
โอ้โห
วันนี้เดือนนี้ มีด้วยนี
มีด้วยเอาเล่ยครับน้อง
โอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
โชคดีจะเป็นของคุณค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสุภัตตาค่ะ
มาจาก
มาจากโรงเรียนถาวรานุกูลค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐมอะค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงครามค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ถ้าน้องพูดถึง ในฟิสิกส์ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่พี่บอกไปแล้วนะครับในฟิสิกส์จะมีตัวที่สำคัญอยู่แค่2ตัว2ตัวนั้นคือ
แรงกับพลังงานค่ะ
แรงกับพลังงานเก่งมากครับน้อง
Happy Birthday ด้วยนะคะ
Happy Birthday ด้วยนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาตรงเวลาเดี๋ยวจะมีการบอกกำหนดการอีกทีหนึ่งนะคะ
น้องช่วยรออยู่แป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครบแล้วทุนการศึกษาทุนสุดท้าย Happy Birthday ไปในตัว ด้วย
Happy Birthday ด้วยยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับและสุดท้ายนี้นะครับพี่อยากบอกว่าพี่ประทับใจมากนะคะที่ได้มาเจอน้องๆภาคกลางน้องๆนครปฐมนะครับและจากใจพี่เลยนะครับพี่อยากให้น้องทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จเยอะๆแล้วใครมีปัญหาตรงไหนพี่ลืมบอกเบอร์ติดต่อเลยใครมีปัญหาตรงไหนไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์พี่นะครับน้องสามารถ Facebook มาหาพี่ได้นะคะที่ www.facebook.com นะครับและ /physics intel นะคะถ้าน้องมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะครับเรื่องความกัดกุ้มไรน้องสามารถปรึกษาพี่ได้นะคะพี่สัญญาว่าพี่จะช่วย เท่าที่พี่ช่วยได้ให้เต็มความสามารถพี่มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่น้องมีปัญหานะคะและไงพี่ขอให้น้องทุกคนโชคดีครับขอบคุณน้องๆมากครับน้องๆน่ารักมากค่ะน้องสวัสดีจ้ะ